เบคอน เมียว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  เบคอนมาเร็วมาเมียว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  อ๋อครับ เบคอนนะครับสบายดีครับ ปล่อยได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ แมวน้อยขี้อ้อนเหมือนเดิมนะครับเบคอนนี่เวลาขึ้นมานี่ต้องให้เวลาเขาสักพักหนึ่ง สัก10-15 นาทีนะครับตามที่เขาต้องการอย่างน้อยนะครับลูบๆจับๆเขา ไม่ได้แค่ปล่อยเดินเล่นนะครับเพราะว่า นางเป็นแมวต้องการนุชมากโอ้ฮะชิลเลยฮะ แค่ได้ลูบอยู่ใกล้ในรูปเพลอนี่แบบสุดยอด เบคอนนะครับสบายดี แต่เสียดายครับเบคอนนี่เรายังไม่ได้แบบกล้าลองปล่อยกับแมว ล็อตอื่นเนาะเนื่องจากเขาเป็นตัวผู้ครับแล้วก็เป็นแมวตัวค่อนข้างใหญ่ ตัวแดนหนวดตัวนี้หนาตึกเลยครับหนัก แมวส้มเต็มกำลังครับเอาง่าย แมวส้มเต็มกำลังตัวใหญ่ตัวหนาตึกเลย กลัวว่าเดี๋ยวเขาตีกับตัวอื่นขึ้นมาแล้ว ห่วงตัวอื่นจะลำบากฮะ <laughs> นะครับก็เลยปล่อยรอบเขาปล่อยตัวเดียวนะครับ มันไม่เหมือนแชมพูครีมนวดนี่เรายังปล่อยรวมได้นะครับ เพราะแชมพูครีมนวดนี่ดูเขาไม่ได้ก้าวร้าวอะไร เบคอนก็ไม่ได้ก้าวร้าวนะแต่ว่าไซส์เขาใหญ่แค่นั้นเองครับแชมพูครีมนวดไซส์เขายังไม่ได้ดูไม่ได้เฮฟวี่เวทขนาดนี้ โอเคเบคอนนะครับฝากทักทายด้วยทุกคนที่เข้ามาดู น้องเป็นแมวรอบ้านนะครับเผื่อท่านใดสนใจแมวส้มขี้อ้อนน่ารักน่ารักตัวใหญ่ๆกอดอุ่นๆหุ่นหมี นิสัยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้เลยฮะ ทักเข้ามาได้นะครับเบคอนนะครับถ้าเกิดบางทีในดูใน YouTube แล้วผมไม่ได้ตอบก็แนะนำว่าให้ลอง search ใน Facebook เนาะ เพราะบางทีผมไม่ค่อยได้เช็คคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ให้ search ใน Facebook นะครับ CuestHouse ตามเหมือนชื่อช่องนะครับพิมพ์ว่า CuestHouse ใน Facebook นะครับก็จะขึ้นมาแล้วก็ ทักทาง Messenger จะสะดวกสุดครับจะมีคนตอบนะครับเราจะ พอมันเด้งขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็จะตอบนะครับ ทักมาได้นะครับน้องเบคอนครับเป็นแมว ในการอุปการะของแม่หนูนะครับ เบคอนเบคอนแมวยักษ์ ชิบโอเคสวัสดีนะครับ <laughs> ขึ้นละพอกำลังจะสวัสดีนะขึ้นเลยฮะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย